ตัวใหม่ครับผม 0.00001% นะฮะเอ้ยไม่ใช่ นี่มัน 0.01% นะครับ ผมจะทำการสุ่มจนกว่ามันจะออก โดยงบประมาณของผมในตอนนี้ ก็จะอยู่ที่ 3,896,617 นะครับผม เรามาดูกันว่า <laughs> มันจะออกตอนไหน และผมหมดตูดจะได้กี่ตัวและออกหรือเปล่านะฮะ หรือว่าผมอาจจะยังไม่หมดตัวก่อนก็ได้นะครับเฮ้ย มันเป็นไปได้เสมอนะฮะ 0.01% HK ได้ตอนไหนไม่รู้มาดู และเปอร์เซ็นต์การออกเนี่ยยากกว่าเดิม 10 เท่าเลยนะครับ แอดมินจะรีดทองให้แห้งยกเซิร์ฟเลยได้ไงวะเนี่ย ลองเดากันได้ดูเลยได้คร่าวๆเลยนะครับว่า เราจะได้ ใช้ทองทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ ผมจะสุ่มจนกว่ามันจะออกจริงๆนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนานถึง 80 ชั่วโมง ผมจะเร่งบางช่วงเวลาที่มันจะเร่งได้นะครับ ยังไงก็ ฝากคนละ1ไลค์1 subscribe หรือ1แชร์ให้กลุ่มคนตาบอดด้วยนะครับ <laughs> ให้ตายเถอะ เหนื่อยเลย ที่สุ่มใหม่ก็จะเป็นหน้าตากล่อง summer นะครับ ที่สำคัญเลยนะฮะ มันจะใช้ทีรอบละ 500 ต่อ 1 แต่เรานั้นเราจะกดทีละ 4,500 เพื่อประหยัดลงไปอีก 10% เราจะขายทั้งหมดยัน Legendary ให้เหลือแค่ mythic ตัวเดียวเท่านั้น <laughs> เฮ้ย แต่ตอนนี้นะฮะ มี VIP นี่หว่า หรือมี boost มี lucky นะครับ ก็กลายเป็น 0.02% ทำให้เรามีความหวังเพิ่มขึ้นนะฮะ มากไหม ก็ไม่มากเท่าไหร่ <laughs> เรามาดูกันครับ ว่า 3,892,000 เราจะออกไหม สุ่มทีละ 4,500 <laughs> เราจะสุ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะหมดตูด แต่รอบแรกนั้น เราอาจจะต้องใช้ เทคนิคการ AFK ไปก่อนนะฮะ แล้วก็ AFK แล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ เรามาดูกันว่า จะออกในช่วงไหน มาดู เปิดโปรแกรมปุ๊บ แดงก็ออกมาแล้ว ผมก็ดีใจนิดนึงนะ มันจะมีความหวังเล็กๆน้อยๆในจิตใจของผม เฮ้ย แดง2ตัวติดว่ะ เอาเรื่องจัดเฮ้ย คนมาดวงดีครับนังๆ เรามาดูกันว่า3 ล้าน อ้าวเหลือ3.7 ล้านนะฮะ ของผมจะไหวไหม ไปดู เชี่ยหยอดไปประมาณ 300,000 นะครับ แบบหยอดๆนะ เราได้ไททันแซนแมนมาทั้งหมด 3 ตัวเท่านั้นนะฮะ ส่วนกอดรีนะเหรอ <laughs> หลักแสนมันจะไปออกอะไร มันต้องหล่อแบบว่าเป็นล้าน เอาเลยครับท่านผู้ชม ผมก็เลยทำการที่จะใส่ต่อแบบต่อเนื่อง และลอง AFK ไปก่อน ถ้ารู้สึกว่า AFK ไม่เกิดผล ผมจะลองไม่ AFK นะครับเผื่อเกมมันจะจับการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย แบบว่าคุณต้องเดินตลอดเวลาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันจะออกนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราทำการยืนนิ่งและ AFK รู้สึกว่ามันจะเกลือมากเลยนะครับ มันจะไม่ออก หรือว่าผมคิดไปเองนะฮะ คิดไปเองเปล่าวะ <laughs> แต่ความคิดของผมในตอนนี้รู้สึกว่าการยืนเฉยและกดสุ่มแบบต่อเนื่องไปแบบนี้ มันจะทำให้ผมนั้น รู้สึกเกลือมาก แต่ก็ลองดูก่อนแล้วกัน สนับสนุนโดย bloxth.com แน่นอนนะครับว่า bloxth อัปเดตใหม่แบบโคตรตึง คือตัวใหม่มาปั๊บจับยัดปุ๊บ และนี่คือร้านค้า unit Toilet Tower Defense คือจะมีตัวละคร unit ใหม่แบบ combo แบบสุดตึง มาพร้อมกับเทศกาลดอกไม้ไฟที่จะทำให้คุณสุ่มและลุ้นจนเยี่ยวเหนียวกันเลยทีเดียว ส่วนรางวัลนั้นก็มีให้คุณลุ้นแบบตะการตา เฮ้ยไททันแฟนแมน หรือจะเป็น map Skibidi Tower Defense ก็จะมีตัวละครต่างๆขายอีกโคตรเยอะ บอกคำเดียวครับ ว่าตัวละครในเกมเกือบครบกันเลยทีเดียว เฮ้ย ไม่ใช่เกือบครบนี่หว่า นี่มันมาหมดเลยนี่หว่า บอกคำเดียวครับ ว่าเลือกซื้อเลือกหาก็ได้แบบจุๆแบบจุกใจ อย่าลืมไปตามกันนะครับ และนี่ก็คือการเร่งเวลาคลิป4คูณ100จะทำให้คุณนั้นมองแทบไม่ทันนะฮะผมเองก็มองไม่ทันเหมือนกัน <laughs> ถ้าตอนไหนที่อควาแมนของเราออกแล้วก็สามารถบอกกันได้นะครับ ลองปักเวลากันได้ว่า พี่ครับมันออกตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะฮะอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าตอนนี้ผมก็มองไม่ทันจริงๆครับ และผมก็ AFK ไปเรื่อยๆแบบนี้ ดูเงินที่กำลังไหลออกจากด้านล่างกับผมนะดิฮะ ผมอาจจะหายไปประมาณ2ล้านแบบรวดเร็ว จนคุณนั้น ไม่ทันได้ตั้งโตกันเลยทีเดียว โอ้โห นี่มันเงินหรือน้ำมันไหลไวเกิน <laughs> และนี่ก็คือช่วงเวลาการเงินไหลของผม มันไหลไปเรื่อยจริงๆ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เราจะหยุดที่เท่าไหร่เพื่อมาดูกันครับ อันนี้คือสุ่มไปเป็นล้านแบบเรื่อยๆนะฮะ มาจอกตอนไหน มาดู <laughs> ดูว่ายาวแน่คลิปวิดีโอนี้ และผมก็ทำการสุ่มไปเรื่อยๆจริงๆ จนกว่ามันนั้นจะเจี๊ยดูเงินตอนนี้ดิฮะ2.3 ล้าน ผมสุ่มไปประมาณ1.5 ล้านนะครับท่านผู้ชม แต่สิ่งที่ผมได้นั่นก็คือไททันแซนแมนตีกลมๆแล้วประมาณกี่ตัวเนี่ยก็ลองนับดูนะฮะ แต่ผมนับจากสายตาของผมแล้วเนี่ย ไม่มี godly เลยสักตัวเดียว1.5 ล้านเลยนะครับพี่ พี่จะรีดเป็นล้านก็ไม่ได้เล่นตาละ20 บาท <laughs> เล่นได้ตาละ20โกรีดทีละ2 ล้านเชี่ยยังไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ฮะ แต่ผมจะสู้ต่อไปจนกว่า มันจะออกเรามาดูกันครับว่าเราจะใช้งบทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ เพื่อจะได้ Aquatitan Speakerman ตัวนี้มาครอบครองนะครับผม <laughs> ยังไงใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กับคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะฮะ แต่ตอนนี้ผมขอใช้สูตร automatic แบบขั้นเทพ ผมจะไม่ทำการยืน AFK อีกต่อไป ผมจะทำการเดินซิกแซกไปเรื่อยๆ และนี่แหละครับ ในการซิกแซกลาว ที่จะทำให้คุณนั้น ได้ตัวละครนี้อะไรพุ้ยเจียลิ้นพันในเซ็ตได้ตัวละครนี้มา ดูต่างหน้า <laughs> บอกคำเดียวว่า ไอ้ แต่เดี๋ยวก่อนแบบนี้มันไม่น่าออกแน่ๆผมต้องใช้สูตรโกงเข้าไปอีก นั่นก็คือ boost นั่นเองนะฮะกับ lucky boost ที่เราเก็บมา6ขวดนะครับผมจะทำการ boost ไปทั้งหมด3ขวดเพื่อให้เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จของผมนั้นมันเพิ่มขึ้นไปอีก และนี่ก็คือความหวังสุดท้ายของผมกับเปอร์เซ็นต์การออก 0.03% ผมนี่อยากขำค้างในลำคอกันเลยกับ Aqua Speakerman มันจะได้ตอนไหนกับการเปิดสุ่ม AFK แบบโคตรขั้นเทพแบบขยับและแบบสุ่มไปด้วยในตัว2แบบติดต่อกันครับผมแบบนี้แหละฮะคือการ AFK ขั้นเทพของจริงเพราะว่ามันจะเหมือนการที่เราเดินไปด้วยและการที่เราสุ่มไปด้วยนี้มันจะทำให้ มันจะทำให้แบบโปรแกรมมันจับเรา AFK ไม่ได้ไง AFK ปกติมันต้องยืนเฉยๆใช่ไหมแต่นี่คือเราเดินไปด้วยและก็สุ่มไปด้วยแถม boost 0.03% เข้าไปอีก เฮ้ย ไม่ออกก็ไม่รู้แล้วล่ะครับนอนน และแบบนี้มันจะออกตอนไหนไปดู <laughs> ผมได้ทำการโชว์สเต็ปจุกแบบโคตรขั้นเทพจนหลายคนนั้น <laughs> แทบจะอาปากค้างกันเลยทีเดียวใครที่เห็นว่าแวมๆว่ามันออกมาช่วงเวลาไหนก็สามารถปักคอมเมนต์กันได้นะครับผมอยากรู้ว่ามันใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการออกนั่นเองนะฮะผมก็เลยจัดแบบจัดเต็มนะครับผมแบบโคตรรัวไปอีกประมาณไม่รู้ว่ากี่ล้านเหมือนกันแหละครับผม <laughs> ใครที่เห็นและตาไวนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ปักเวลากันได้นะครับแต่ตอนนี้ผมนั้นได้ไปนอนหลับพับสิทธิ์ครับยาวกันแล้วนะฮะ จนกว่าผมนั้นจะกลับมาดูอีกครั้งกับการสุ่มอันบ้าคลั่งนี่คือการเร่งเวลาการสุ่มแบบโคตรคลั่งเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่อย่างนั้นผมน่าจะแห้งตุยคาเครื่องแน่ๆถ้าผมสุ่มกับมือแล้วล่ะก็นะ <laughs> และนี่คือการ AFK แบบขั้นเทพที่หลายคนนั้นแทบจะอึ้งทึ่งเสียวกันเลยทีเดียวเพราะว่าการ AFK นั้นที่เดินไปด้วยและก็สุ่มไปด้วยแบบ automatic แบบนี้แหละแจ่มแมวจะจัด จะได้ไหมไม่รู้และไปดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่าวะนะ ได้ไหมเนี่ยสรุปแล้ว เอาเลยครับท่านผู้ชมครับในการช่วงเวลาที่ผมสุ่มไปนั้นเกือบ2,800,000กันเลยทีเดียวสรุปแล้วเราได้อะไรกันมาบ้างนะครับท่านผู้เฮ้ย What the นี่มัน Aquatitan Speakerman ตัวที่ 3,000 มันออกมาตอนไหนวะ เย็ดเข้ ผมไม่รู้ว่ามันออกมาตอนไหน นะใครรู้ใครเห็นก็บอกกันได้นะครับว่าผมกดไปเท่าไหร่นะฮะกับไททันแซนแมนที่บานเต็มคลังไม่รู้ว่ากี่ตัวนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเยอะจัดๆเอางี้ดีกว่าผมจะทำการจัดกิจกรรมนะครับแจกไททันแซนแมนหน้าแอปฟ้านะครับผมก็สามารถตามไปได้นะฮะที่น้องจินดุดนมดมชานั่นเองนะครับ ก็ไปเล่นกันได้นะครับกิจกรรมก็ได้จะโพสต์ประมาณเย็นๆของวันนี้นั่นเองนะครับ ก็ ยังไงก็ ขอบคุณสำหรับอควาแมนทุยไม่ใช่ ไอ้เชี่ยเสียไปกี่บาทวะเนี่ยไม่รู้นะครับถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับว่าผมกดไปทั้งหมดช่วงเวลาไหนและหมดไปเท่าไหร่ที่มันออกมาในช่วงเวลานั้นพอดี ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผมตรึงตรึงเปียเปียเปียปังปรังปังปี้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กันนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผมแต่ตัวนี้ยังไม่แจกนะตอนนี้กำลังแห้ง <laughs> เฮ้ย Jinkung ช็อปร้านของกับผมเองนะครับผมกับร้านสุ่มตัวละครสุด exclusive สุดเกรียนสุดอลังการสุดเทพแน่นอนนะครับรวมของรางวัลเนี่ยก็จะได้ตัวละครสุดตึงพร้อมลายเซ็นสุดพิเศษด้วยที่สำคัญเลยรางวัลที่สุ่มมาเนี่ยสามารถรวมได้นะครับหลายคนจะสงสัยว่าพี่ครับจะรับรางวัลจากไหนอ่ะรับรางวัลการสุ่มได้ที่เฟซน้องจินดูดนมดมชาใครไม่เล่นเฟซสมัครด้วยอย่าลืม